มันเป็นรุดจุดจีบรุดอุดอาดนี่นั่นหรอ
ค่ะ
ไฮยาลูโรนิเดสแบบไรอะ หมอเจ้าแล้วเราจะแบบฉีดที่มันสลายไปอย่างฉีดไอ้อย่างมันอยู่ได้มันคือมันเปลืองตังอะเนาะฉีดเตื้อเดียวคืออยู่มืดแบบเตาตายอะไรเงี้ยค่ะหมอมีไหมคะ
ลักษณะที่ว่าฟิลเลอร์อยู่ยั้งยืนยงมันก็จะเกิดรอยตะปุ่มตะป่ำในเวลาต่อมาเนาะเราจะเอาออกเนี่ยเราก็จะต้องไปขูดไปตัดทำให้ผิวหนังไม่เรียบนะ
และที่มันสลายได้อะคะมันดีอย่างใดคะหมอคะ
คือถ้ามันเป็น hyaluronic acid ลองพูดตามหมอสิคะ hyaluronic acid
Hyaluronic acid มันเป็นไงคะหมอคะ
ตรงนี้เนี่ยสาร hyaluronic acid เป็นสารที่ทำเลียนแบบธรรมชาติไฮยาจะอุ้มน้ำค่ะทำให้ผิวฟูขึ้นหน้ายกขึ้นและเข้ารูปมากขึ้นมีข้อมูลชัดเจนยืนยันว่ามันค่อยๆสลายไปในระยะเวลากี่ปีเนาะ
ถ้าเราฉีดเข้าหน้าเราแล้วแล้วเราก่ายนะอย่างเราจะไปศัลยกรรมเลยอะมันจะออกจากหนังหน้าเราได้ก็ค่าหมอคะ
ตัวยา hyaluronic acid เนี่ยจะมีตัวสลายออกนะคะเขาเรียก hyaluronidase นะคะ
Oh my god
ไหนลองพูดตามสิคะ hyaluronidase
Hyaluronidase Hyaluronidase มันอะไรอะหมอ
ถ้าไม่พอใจเนี่ยค่ะสามารถฉีดสลายได้นะคะภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะ
ที่คุณหมอว่าฟิลเลอร์อะค่ะมีหลายรุ่นคือหนูอยากได้รุ่นที่ถูกอะเนาะ หยอกเข้าหน้าเลยหมดเลยอะแบบทุกส่วนเลยอะได้ก่อน
เราไม่สามารถที่จะใช้ฟิลเลอร์เพียงรุ่นเดียวนะคะรักษาทุกจุดปัญหาของใบหน้าแบบนี้ไม่ควรและควรจะเลือกโมเลกุลที่ ใหญ่หรือเล็กเนี่ยให้เหมาะสมตามปัญหาของผิวหน้าเช่นใต้ตาเนี่ยมักจะใช้โมเลกุลเล็กเพราะว่ามีความละเอียดเข้าไปตามร่องริ้วรอยใต้ตาได้ค่อนข้างดี
จะว่าไปก็แค่ยากค่ะหมอคะแต่หนูมาเกยเนาะกลัวแน่หมอกลัวก็หา
หมายถึงว่าหมอกลัวภาวะแทรกซ้อนจากการฉีดฟิลเลอร์ใช่ไหมคะ
จ้า
เพราะปัญหาแทรกซ้อนที่น่ากลัวส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟิลเลอร์ฉีดแล้วไปเข้าเส้นเลือดทำให้เกิดเส้นเลือดอุดตันใช่อาจจะมีตาบอดหรือเนื้อตายได้เพราะฉะนั้นถามว่ากลัวไหมก็ต้องมีบ้างแต่ว่าเราจะต้องฝึกตัวเองสั่งสมประสบการณ์ให้ความกลัวตรงนี้มันอยู่ในความแม่นยำของเราเนาะ
สมมุติว่าแบบ หนูเป็นคนโชคร้ายในหนึ่งในล้านอยากฉีดเข้าเส้นเลือดหนูอยากคือหมอจะช่วยชีวิตหนูได้อย่างไรอะคะ
แต่ถ้าโชคร้ายจริงๆเนาะหมอคนไหนก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยในคลินิกเนี่ยควรจะมีอุปกรณ์กู้ชีพแล้วก็จะต้องมีสิ่งที่สำคัญมากก็คือ hyaluronidase เก็บเอาไว้เนาะ
อ๋อ
ถ้ามันมีปัญหาคือเราก็ต้องฉีดสลายทันทีค่ะทุกคลินิกจะต้องมียาสลายเอาไว้รวมถึงกล่องอะค่ะที่ช่วยกู้สภาวะแทรกซ้อนอะจะต้องมีอุปกรณ์อยู่นั้นครบเลยสำหรับการแก้ไขเรื่องฟิลเลอร์
ก็คือไอตัวเนี้ยที่หมอบอกว่ามันจะดีขึ้นภายใน24 ชั่วโมง
เราเอาแค่ชั่วโมงครึ่งสำหรับกรณีถ้ามีการเข้าเส้นเลือดอย่างนี้นะคะต้องรีบแก้ไขทันทีเป็นภาวะฉุกเฉินการจัดเตรียมเครื่องมือให้พร้อมรวมถึงการเข้ารับการฝึกอบรมก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที
อ๋อ อันก็โล่งอก เฮาก็สามารถทำได้เลยโดยตี้แบบไว้วางใจได้อี้เนาะ โลดโสค่ะ โอ๊ย ตี้ฟิลเลอร์ตี้มันถูกๆอะค่ะหมอ มันเป็นยังไงคะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฟิลเลอร์นะคะจะมีราคาอยู่มาตรฐานทุกที่ค่ะ ถ้ามันเป็นฟิลเลอร์ที่มีคุณภาพหากมีปัญหาก็สลายได้ พวกเนี้ยราคาจะอยู่ที่ต่อ1 ซีซีหมอว่าเกินหมื่น แต่ถ้าราคาลงไปต่ำมากเนี่ยก็ต้องไปตรวจเช็คอีกทีค่ะว่าคุณภาพของฟิลเลอร์เหล่านั้นเป็นฟิลเลอร์แบบไหน หมออยากจะเตือนว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในแวดวงความงามเนี่ยบอกกันตามตรงเลยว่าราคาถูกแล้วดีเนี่ยคือราคากับคุณภาพที่สวนทางกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมี ราคาที่สูงมักจะไปกับคุณภาพที่สูง อันนี้ตรงไปตรงมามากๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดว่าได้สารเติมเต็มที่ไม่มีคุณภาพ เวลามาแก้ไขมันแก้ไขค่อนข้างยากจะเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง สู้เราเลือกฟิลเลอร์ที่มีคุณภาพดี สามารถแก้ไขได้ แล้วก็ไม่ทำปฏิกิริยากับผิวตั้งแต่ต้นนะจะดีกว่า
หมอคะ หนูจะทำเลยดีกว่าค่ะหมอคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเรา มาถ่ายรูปก่อนทำกันก่อนเนาะเพื่อที่จะได้ประเมินหลังทำว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
ถ้าถามหมอในเรื่องราคาหมอมักจะบอกว่าในเรื่องของความงามเนี่ยถ้าตัดสินใจเอาที่ราคาต่ำๆเข้าว่าเนี่ยก็ต้องยอมรับผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าในแง่ของฟิลเลอร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือว่าฟิลเลอร์ไม่สลาย ฟิลเลอร์ยังเป็นก้อนอยู่ที่เดิมหรือว่าฟิลเลอร์ไหล หากมีภาวะแทรกซ้อนคือแก้ไขไม่ได้ แก้ไขอะไรไม่ได้เลย